แล้วของน้องอ่ะ
ต้องไปปั้น
ดึงมาคน
มาชิมดูก่อน จะได้สดชื่น
เสียงเดินเหมือนๆเลย
ฮะ
เสียงเดินเหมือน
คนป่วยแอบกินเนี่ย
ๆไอ้บ้าผับอีกครึ่งนึงดิ
เดี๋ยวรีบปรุงไงดิ ไม่ถึงเนี่ยไปทั้งลอง
อืม อืม ครูส้มรู้รวมถิกเอ้ยรวมขิก
อืม <laughs> ผู้ใจดี
อืม
ผู้ใจดีคนป่วย
อืม เราถ้าปกติเดิม
ปกติ
ถ้ามันไม่มีหลักฐานอ่ะ <laughs> อืม
อืม
เอาขนมเปี๊ยะไปฝากร้าน
อ๋อ
เอามันชอบกินองุ่นเอาองุ่นไปฝากมันดูที่มันไม่เสีย
โอ้โหก็ได้สูงมันต้องเลยยิบให้
อืม ไอ้บงเทมขึ้นมาด้วยอ่ะ บงเทมมาด้วยปะ
ไม่หลง อะไรไหม
<sighs>
โอ้ยกินไอ้นี้ไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่สบายอยู่ เรื่องคุณสมอง
มันดีมากเลยอ่ะมันดีต่อใจอ่ะ ไปเลย
เดี๋ยวผมไปทางห้องครับ
อืม
จะดูไปเที่ยว
เมื่อ
บ้านเจ๊อันหนึ่งก็
เมื่อเช้า เจ้าผักขี้หมูออกมา เออมันเป็นเลือดใช่ไหม
มอ อืม
เอาขี้หมูออกมา
เลือดเลย
แล้วก็
ตายเถอะ
มันไม่ออก <coughs> แล้วก็ มันมืดไงแล้วก็ช่าง
พึ่งเดียว
ไม่รู้หายไปไหน บินออกมาเลย แล้วถึงไงตอนเช้าตื่นขึ้นมา นอน เริ่มเห็นนกมันยุ่งเนี่ย ทุกคนไล่นกออกไป
ตัวเล็กอะ
เออ
ใช่ปะ ตัวจิ๊บปะ
แต่ลุกขึ้นเปิดประตูให้มันไม่ได้ก็ไล่ออกไปไปทางอื่นเปิดเขาอาจจะเปิดให้ประตูนู้นก็ได้ไหมเขาไล่ไล่ไป ลืมตาเข้ามามองผ้าห่มตัวเองหุ้ยไอ้เหี้ยขี้นกวะ
จริง
เออแม่งมันต้องบินผ่านเมื่อกี้แน่เลย
ไม่ใช่ขี้มูกตัวเอง โอ้โห
<laughs> นี่ก็หยับมาดูไกลๆอ้าวขี้มูกกูนี่วะ <laughs>
ล่องเลย นั่นเลยไม่เห็นใครโง่คอ
เมื่อคืนนะซิ่วนอนแม่ซิ่วขี่บอมเทปมาตั้งสองสามรอบนะเว้ย
จริง
เออ ให้ลองเช็คแม่ได้ไหมถึงได้ล่ะ ไอ้บ้าติชูที่ รักท่านหก อืม <laughs> ให้เหรอเนี่ย
เออ แม่นแล้ว
แต่ให้มันหายเหนื่อยแค่นั้นแหละ หายเหนื่อยกลับบ้านได้แหละ ไปเที่ยวเลได้แหละ
โอ้
อืม
เต็ม
อืม